ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เบลล่าด้วยพี่เบลล่าสวัสดีครับ นี่คือพรีเซนเตอร์ของ CathyDoll Cushion Series นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับแฟนๆแฟนๆด้านหลังเป็นยังไงบ้างมีป้ายมาใหญ่มาก สวยไหม สวยเพราะใช้ cushion ของ CathyDoll
ค่ะก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่เบลล่าวันนี้ได้มาเจอแฟนๆโอ้โห
ค่ะ แดดออกมากนะทุกคนทุกคนต้องแบบตามเก็บทุกรุ่นเพราะว่าเขาดีทุกรุ่นจริงๆ
ครับเพราะว่าพี่เบลล่าก็อยู่มาเป็นปีที่2แล้ว
ใช่ค่ะ ก็อยู่กับบ้าน CathyDoll มาอย่างอบอุ่น ปีนี้ก็ปีที่2แล้วค่ะ ก็ เบลเพิ่งลงไปกับตัว cushion อีกตัวหนึ่งก็คือ
ครับ
Not Too Matte Light Cushion ที่ทุกคนน่าจะได้เห็นกันแล้ว อันนั้นเป็นสีเขียวค่ะ คือตัวนั้นอ่ะเขาจะให้เป็นงานผิวที่ดูธรรมชาติมีความแบบ dewy dewy แบบอมน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนั้นก็จะผิวสวยมากๆแบบธรรมชาตินะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มาเปิดตัวอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะคือ
ครับ
One Tap Cover ค่ะ ก็คือแค่ตบเดียวจบเลยค่ะ ผิวสวยพริ้งเนียนกริบแล้วก็ปกปิดทุกความไม่มั่นใจของเราได้เลย
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเราอาจจะใช้คนละแบบกันเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างกันไป
ค่ะ ใช่ค่ะ คือเขาปังทั้งคู่ค่ะ คือเขามีความนี่เอามาให้ดูอย่างนี้เลยใช่ค่ะ
ได้เลยนะฮะโชว์ได้เลยนะพี่เบล
ค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ คือมันเหมาะมากๆเลยสำหรับผิวของคนไทยค่ะ เพราะว่า CathyDoll เขาเป็นของคนไทยใช่ไหมคะ เขาคิดมาให้คนไทยและคนเอเชีย
ครับ
เพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยเขาจะสามารถพวกกันน้ำกันเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ตัว cushion เนี่ยจะแบบเหมือนทำให้ผิวเรามันดูเนียนกริบมันดูปังได้ทั้งวัน วันนี้เบลก็ใช้มาค่ะ
เนียนกริบมากๆแล้วผิวกระจ่างใสมากด้วยพอเราใช้ไปเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนาะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวเขามีแบบตัวเทคโนโลยีพิเศษด้วยไงคือ Bright Sum ค่ะ
ครับ
ที่จะช่วยดูแลให้สาวๆด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเลือกไปสำหรับแต่ละวันเนี่ยถ้าเกิดเป็นสีเขียวต้องไปเกี่ยวกับไปทำอะไรหรือว่าเป็นสีชมพูไป ทำอะไรดีครับพี่เบล
แปลว่ามันแล้วแต่วันเลยว่าเราอยากได้ลุคแบบไหนค่ะแล้วแต่ mood แล้วแต่อะไรเงี้ยคือถ้าสาวๆที่อยากได้แบบผิวที่ดูแบบมีความ glow หน่อยก็ไปที่สีเขียวคือ Not Too Matte ตัวนั้นก็คือปาดเดียวรู้เรื่องเลยแบบ
มีความ dewy หน่อยประมาณนั้น
ก็คือ ใช่ก็คือตัวเขาอะโดดเด่นตรงที่เขาลากแล้วตบแล้วมันไม่เป็นคราบค่ะใช่แล้วก็มันจะโชว์เผยผิวด้วยแต่ว่าถ้าตัวเนี้ยคือถ้าคนที่มีความกังวลอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีแบบมีรอยแดงรอยดำรอยสิวก็ตัวเนี้ยจะสามารถปกปิดได้ดีมากๆเลยแต่ว่าเบลจะบอกเทคนิคให้เบลชอบใช้สองตัวพร้อมกัน
เอาได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะคือเลือกตามโซนบางทีเราไม่อยากจะแบบ dewy ทั้งหน้านึกออกไหมมันจะแบบมันจะดูหยานิดนึงไงเราก็จะเลือกตัวเนี้ยอยู่ที่ T-zone หรือว่าอยู่ที่บริเวณที่เราไม่มั่นใจเราอาจจะแบบโอ๊ยมีรอยตรงนี้เราก็ใช้ตัวนี้ก่อน
เข้าใจ
ใช่แล้วเราก็ใช้สีเขียวทับเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลือกไม่ได้ก็ต้องมี
ความจริงควรมีสองค่ะเพราะว่าเราจะแต่งหน้าเหมือนเดิมทุกวันไม่ได้
<laughs> เนาะใช่ไหม อ๋อ
ค่ะ
โอเค
ใช่แล้วเราก็สามารถแบบโชว์ผิวได้ทั้งแบบมันหลากหลายด้วยแบบเอ้ยแบบเอ้ยมีความแบบกึ่ง matte บางทีแบบคอสอจีนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบเออมันทั้งหน้าใช่ไหมแล้วแบบคอสอเกาคอสอเกาชอบเงาเงาอย่างเงี้ยค่ะก็มีทั้งสองแบบเลย
อ๋ออ๋อ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้แฟนๆมาก็ ไปทั้งสองได้เลยนะ
ช้อปปิ้งได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ One Tap Cover หรือว่า Not Too Matte Light Cushion ค่ะ
ครับผมแล้วถ้าเกิดจะซื้อต้องไปซื้อที่ไหนยังไงบ้างฮะทุกคน
อุ้ยก็ซื้อได้ทุกที่เลยหรือว่าที่นี่ก็ได้เดินเลี้ยวไปได้เลยนะคะ
อ๋อ นี่เมื่อกี้มีฝั่งของเมื่อกี้ที่คุณตูเรียกว่าเป็นฝั่งของคุณแม่ฝั่งนี้อยู่
ค่ะ
ใช้หรือยังฮะ
อุดหนุนแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โหเต็มกระเป๋าเลยพี่เบล
ว้า ว ของ CathyDoll นะคะ Cushion Series นะคะซึ่งก็บอกอย่างที่บอกค่ะคือมันให้แบบทุก mood ทุกงานผิวของเราแบบตอบโจทย์มากๆคือถ้าใครที่อยากผิวสวยก็ใช้ CathyDoll Cushion Series นะคะผิวจะได้สวยเหมือนเบลค่ะ
อ๋อ อยู่ตรงนั้นสวยไหม สวยไหม ด้านหลังสวยไม่สวย อ๋อเอาขอเสียงปรบมือกับพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะครับพี่เบลล่าราณี ขอบคุณพี่เบลล่าด้วยนะครับเดี๋ยวอยู่ต่อบนเวทีนะครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพกันต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ